สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาดูมะละกอ ตัวผู้นะครับ ต้นมะละกอต้นนี้เราทำการตัดเขา นะครับ แล้วเขาก็แตกออกมา2ต้น3ต้นนะครับ แต่เราไว้แค่2ต้นพอนะครับผม เรามาดูใกล้ๆเลยนะครับมะละกอตัวผู้เป็นแบบไหนนะครับผม อันนี้คือลักษณะดอกของมะละกอตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้น ใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ นะครับคือต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ น้อยมากนะครับที่ เราจะเห็นมะละกอ ตัวผู้มีลูกนะครับ แล้วลูกยาว สวยมากนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยจากสิ่งที่เราตอก เราจะใช้ไม้นะครับ ตอกเห็นไหมครับ ไม้เนี่ยตอกกระตุ้น ริมไม้เนี่ยกระตุ้นเขาเพื่อให้เขาออกลูก สิ่งที่เราทำก็ได้ผลนะครับ เนี่ยทำให้มะละกอตัวผู้ออกลูกนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นดอกมะละกอตัวผู้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ และของเขาเนี่ย ก้านของเขาจะเป็นพวงๆออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ต้นเนี้ย เป็น พันธุ์ผสมนะครับ กลายพันธุ์นะฮะกลายพันธุ์นะครับเพื่อนๆครับกลายพันธุ์แบบไหน เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็น ดอก เขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศนะครับ ดอกสมบูรณ์เพศนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีเกสรสีเหลืองๆอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับ สรุปมะละกอต้นนี้จะเป็น พันธุ์ผสมนะครับ เป็นมะละกอตัวผู้ แล้วก็กำลังจะกลายพันธุ์เป็น มะละกอ กระเทยก็คือมะละกอสมบูรณ์เพศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจึงมีลูกนะครับ ผมเห็นไหมครับ ผลจากการที่เราตอกลิ่มลงไปนะครับเพื่อนๆครับ ลองทำดูนะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับ แล้วก็มะละกอต้นนี้ ก็เป็นต้นที่ค่อนข้างสูงเมื่อเราตัดแล้วเนี่ย มะละกอออกมาจึงเตี้ยนะครับ เตี้ยแล้วก็ให้ผลผลิตกับเรานะครับ ผม ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 5-6 ลูกแล้วนะครับ กลายพันธุ์นะครับผม จากมะละกอตัวผู้ ที่ไม่มีลูกนะครับ ก็กลายเป็นมีลูกให้เราได้รับประทานนะครับ แล้วก็ลูกยาวสวยด้วยนะครับ มะละกอต้นนี้เป็นต้นตัวผู้ แล้วก็ผสมกับ ต้น กระเทยนะครับ ที่ให้ดูดอกไปแล้วเมื่อตะกี้นะครับ คือเป็นพันธุ์ผสมกันหนึ่งต้นเนี่ยผสมกัน ในต้นเดียว สองเพศในต้นเดียวนะครับ ก็คือ เพศผู้กับเพศ กระเทยนะครับ <laughs> ผสมกันจึงออกลูกออกมาสวยครับเพื่อนๆครับ ไหมครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับมะละกอที่ต้นสูงใหญ่ เมื่อเราตัดแล้วเนี่ย เขาจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ต้นจะไม่สูงมาก แล้วก็จะให้ผลผลิตให้ลูกกับเรา ได้รับประทานนะครับผม